โอ้ บ่ท่าแล้วว่ะ โอ้ย หันมีหยังครับ โอ้ ผลงานการที่ได้มาหั้นพี่น้องครับ ไปหว่านแหก็บ่หมาน แต่ว่าบัดทีนี้ได้ปลาด่างเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไป โอ้ อันนี้ผักกินกับลาบกับก้อยแซ่บครับพี่น้องครับ ปาดโธ่ อันนี้ก็แซ่บคือกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ สุดๆ แล้วมาบ่อนใส่ตอนหนาแต่ว่ามันอยู่ในงาไม้พี่น้องครับ อันนี้พริกอ่อนอยู่ครับพี่น้อง ว่าจะเป็นต้นหอม ใบโหระพา เอาจัดแบบง่ายๆพี่น้อง ของที่เหลือใส่เราก็มาแบบนี้บูรณะได้ไหมอีกสุดยอดเลยพี่น้องครับ รวมกันเลย บ้าคือรูปหล่อแท้เนาะรูปหล่อตัวแม่ตัวเถอะเอ้าคือออกแดงๆพี่น้องไปเนาะ มันพันธุ์ใดอีกเนาะสวัสดี ออกแดงๆเลยพี่น้อง โอ้ อันนี้ต้นบักนาวโฮครับพี่น้อง บาโถ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังครับเนี่ย
เห็ดนางฟ้าก็เป็นฟางขาวค่ะ
เห็ดน้ำซุปน้ำเป็ดป่นเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ปะโถสิได้กินของเพิ่นอยู่เด้อ เอ้า บักพริกใส่ได้ปานใดนี่ มันเป็นตาเผ็ดบ่เนาะให้เนาะ เอา โอ้ เพิ่นใส่พริกผงเลยพี่น้องเอ้ยบัดเนี้ย เอา อันนี้ครับ เพิ่นก็เตรียมหอม ระหว่างรอเวลาที่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะครับเนาะ ดอกไก่น้อย โอ้ ตัวนี้เป็นตาแซ่บแท้เนาะ ให้เนาะ ยกตัวนี้ไปยัง อันนี้ ไปซ้ำ
เอาถ่ายเอาหันหน้ากิน
โอ้ คุณแม่กินอยู่ทางนี้ครับ แซ่บบ่คุณแม่ครับ
แซ่บ ซุบเห็ดกับดอกแค
โอ้ย อาหารการกินนี่พี่น้องเอ้ย บัดเนี้ย เอา กินคำใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ บัดทีเนี่ย ปิ้งปลาเข็ง ปิ้งปลาขาว เอาคุณแม่ เดใส่เด้อ ผักก็หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับ ใบบักกอก ผักชี เต้มะเขือ ทอดเนื้อครับพี่น้องครับ ลวกผักแคปลา โอ้โห เปิดกล่องเขาใส่เลยเหรอบัดนี้
ใจว่าปิ้งให้แม่นะ ปิ้งให้แม่นะ ไปไต่ปลา สักปลา
โอ้ ไปไต่ปลา
น้องเดินให้ปลา
โอ้ ซุบเห็ด ปาด มักกินแต่ตัวน้อย ตัวใหญ่บ่มักกินดิคุณแม่
กิน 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 ตัวใหญ่ก็สิกินอยู่ หั่งมา ตัวมีไข่
โอ้ พุ่น ตัวนี้ก็ไข่กัน โอ้ ฮ้อนพี่น้อง กินฮ้อนๆ เลยมื้อเนี่ย ไก่ก็ขันไข่บ่เศร้าบ่เที่ย เห็นไหม เอา คุณแม่ ไข่
พุ่นละ นั่นละ ไข่ปลาเข็งละ
เออ ไข่ปลาเข็ง
ไข่เนาะ ย่างปลาไข่ อันปิ้งให้แม่ ปิ้งให้แม่ด้วยพะนะ แล้วมาไข่ปลา เออ เออ เออ
โอ้ ว่ามันดีให้เบิด มันเบิดอยู่ พี่น้อง ไข่เต็มท้องเด้
เวลาอีแม่กินของสิข่อยรับเอาผู้เดียวตีขาปลา เฮ้ย ภาษาซ้ำนี่ กูขอวัดซื่อดอก กูเลยบ่อยากเฮ็ด
เอา เอาแต่
กูบ่เฮ็ด กูบ่ฆ่าปลาเด้
บ่ฆ่า
บ่ได้ กูก็บ่กิน ไปหาซื้ออ้อมจ้า เขาบ่ฆ่าให้ก็บ่เอา ซื้อมัน
เดี๋ยวบัดนี้ลูกหลานมาขายให้เด้อ
แล้ว
กินให้เขา
กิน แต่ว่าให้ผู้อื่นเฮ็ดให้
อืม
แม่เฮ็ด เอาก็สิบ่ค่อยด่าผู้เดียวเสียๆ เนี่ยเอาแต่มึงสิบาปบ่บาป
ว่า
ปีกูนี่บ่บาปกูบ่ฆ่า เจ้ามาเว้าดีแท้ทอน แม่นของกูตัวกูบ่ฆ่ากูบ่เอาเลย กินกูก็บ่กิน
ฮัลโหล ก็ก้อยอัน ฟอเวิร์ดตารางกะไปให้ อันส่งเมล
อ๋อ คักเด้อพี่น้อง
เฮ็ดอันซุปเห็ดอ่าง ให้แหน่
หว่านแหกับบ่หมาน วันที่นี่ก็ไม่ได้กินย้อนดัง
ตรงตารางกะ
นะครับ
แต่ว่าเปลี่ยน
หลายอย่างหลายแนวดิ
ปางให้แหน่ ให้เป็น
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ
หลังเพื่อเขามา
แล้วเอิ้นนี่เพิ่นก็บ่มาหรอกวะ เพิ่น <laughs> แต่มันมาไว้ แม่ จะได้ก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ของพรานศักดิ์ พาเลาะท่งครับพี่น้องครับ
ให้พี่ยิ้มอะ เพราะว่าเมื่อวานลืม เพราะว่าเขาสิได้กรอกใหม่ เพราะมันเปลี่ยนแปลงใหม่
บางอันนะ มานอนอยู่นี่ บางมากินข้าวอยู่นี่ล่ะ ไปไต่ปลา มันได้จัก 2-3 โล มันเอาเมียขายอยู่